เอาละครับทุกคน วันนี้นะผมก็จะพาทุกคนนะไปดูอัปเดตใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะ ซึ่งอัปเดตใหม่เนี่ย ก็เป็นแบบรถที่แบบทุกคนคงจะแบบเคยเจอนะ ซึ่งเป็นรถที่ limited มากๆในชีวิตจริง ก็คือ Nissan GTR อาร์ ห้าสิบ นะทุกคน นี่หลายคนก็แบบจะสงสัยนะฮะ อาร์ ห้าสิบ คือรถอะไร ปกติเราจะรู้จักแต่ อาร์ สามสิบสอง อาร์ สามสิบสาม อาร์ สามสิบสี่ อาร์ สามสิบห้า ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าคันนี้คือ อาร์ ห้าสิบ นะ เป็นแบบตัวพิเศษเลยนะ ฉายาของรถคันนี้ก็คือ Iron Man นะทุกคน นี่ตัวนี้เลยนะ เป็น Nissan GTR คันนี้นะ ที่แบบเขาบอกว่ามันคือ Iron Man อะเพราะว่ามันเป็นสีแดงตัดกับสีเหลืองนะคล้ายๆกับหน้ากากของ Iron Man เลยนะ รุ่นนี้ ก็นั่นแหละ ตอนนี้เกมก็ได้เพิ่มเข้ามานะ ซึ่งวิธีรับก็แบบไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ไม่ต้องเสียตังค์เยอะเลย ก็คือ ให้เราอะทำกิจกรรมนี่แหละ เพื่อรับดาวนะ แล้วก็เอาดาวมาแลกเป็นรถ นี่ ซึ่งเอ่อดาวของผมนะ ก็แบบครบแล้วนะ เพราะว่าผมก็มีดาวจาก กิจกรรมที่แล้วที่ผ่านมาหลายครั้งนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อกันเลย ตุ้ม เฮ้ย มีลายด้วยนะทุกคน โอเค นี่เลย ซึ่งรถที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีสองคันนะ ก็จะมีเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู น่าจะเป็น เอ็ม สี่ นะทุกคนคันนี้ น่าจะเป็นพวก เอ็ม สี่ Competition โอเค ใช่ทุกคนมันคือ เอ็ม สี่ Competition คันนี้ โอเค แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวคันนี้ก่อนนะ ซึ่งคันนี้ก็คือเจ้า GTR อาร์ ห้าสิบ นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลย โอเค ซึ่งเอ่อถ้าใครที่แบบอยากจะทำกิจกรรมนะ อยากจะรับดาววิธีก็คือ เมื่อเราอยู่ในหน้าเกมใช่ไหมทุกคน ให้สังเกตที่ด้านซ้ายของจอก็จะมีเป็นรูปดาวนะ กดเข้าไปเลย แล้วก็นี่จะมีเป็นกิจกรรมนะ ให้เราทำนะ นี่มีจะมีเป็นแบบวันละสามกิจกรรมนะ มันจะเปลี่ยนทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมง โอเค กิจกรรมแรกก็คือของวันนี้นะ ใครที่ดูคลิปก็สามารถทำได้เลย Complete Seven Fire Mission ก็คือให้เราอะเลือก dealer ดับเพลิงนะ แล้วก็เอาถังดับเพลิงอะไปดับไฟที่แบบมันมี จุดให้เราทำนะ Complete Seven Car Sale for Dealership Tycoon Customer ก็คืออันเนี้ยอันที่สองก็คือให้เราอะ แต่งรถให้กับลูกค้าที่ว่าเดินมาในร้านตรงนี้นะ เห็นไหมพวก เอ็น พี ซี พวกนี้ให้เราแต่งรถให้เขานะ นี่เลย แค่แต่งรถให้เขานะ ให้แบบได้ห้าดาวอะไรนั้นก็พอแล้ว ต่อมาก็คือ Customize your dealership color or name ก็คือให้ทำสี dealer แหละ หรือจะเปลี่ยนชื่อก็ได้ โอเค ผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อเดิม นี่เห็นไหมได้แล้วนะ ดาว โอเค เดี๋ยวผมจะ ไปรีวิวคันนี้กันเลย นี่ทุกคน อันนี้คือแบบเป็น GTR อาร์ สามสิบห้า ธรรมดานะ แต่คันนี้ก็เป็น GTR อาร์ ห้าสิบ นะ นี่เลยทุกคน โอ้โห โคตรเหมือน Iron Man อ่ะคันนี้ ก็ โอเค เราก็จะไปรีวิวกันเลย เริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยนะ ก็คือเรื่องของ Top Speed นะ มาดูกันว่ารถเขาราคา เก้าแสน นะ ถ้าเป็นราคาอัพเครื่องก็ไม่ได้แพงมาก โอเค สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย เดิมๆอัตราเร่งก็ถือว่าดีนะทุกคน เดิมๆอ่ะ โอเค top speed ของรถเดิมๆก็อยู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอัพให้ตันทุกอย่างกันเลย หกแสนอัพเครื่องให้ตัน แล้วก็เทอร์โบนะ เอาลูกใหญ่สุดไปเลย อัพยาง เบรก เดิมๆแล้วคันนี้ก็จะเป็นขับสี่มาให้นะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าหลังจากที่เราได้อัปเกรดเครื่องอะรถจะเร็วขึ้นขนาดไหนนะ สาม สอง หนึ่ง โอ้ทุกคนเรื่องอัตราเร่งคือแบบจากเดิมก็ดีอยู่แล้วนะ เรายิ่งอัพเทอร์โบก็ยิ่งดีไปใหญ่เลย โอเค มาดูกันว่า top speed เราจะเท่าไหร่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรนะ เมื่อกี้นะ top ที่สุดของเขาก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบแปด โอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะให้ทุกคนนะฟังเสียงของเจ้าคันนี้มาดูกันว่าเสียงจะเป็นยังไง โอเคทุกคนเสียงของเขาก็จะประมาณนี้นะ ก็ ผมว่าเสียงแบบตอนต้นๆนะแปลกๆไปหน่อยนะคล้ายๆแบบ ยู เอฟ โอ เลยเสียงตอนต้นแต่ว่าเสียงตอนกลางๆอ่ะเสียงผมว่าคันนี้เสียงเพราะมากเลย นี่ โอเค เดี๋ยวต่อไปเลยเราจะไป test กันในสนามนะว่าคันนี้มันดีขนาดไหนในสนาม เรื่องของการเลี้ยวอะไรแบบนั้นนะ โอเคทุกคนสปอยเลอร์คันนี้ก็เป็นแบบ Active Wing ด้วยนะก็เป็นสปอยเลอร์ขยับนั่นแหละเวลาเราเบรกนะเวลาแบบเราขับด้วยความเร็วสูงใช่ไหมทุกคนแล้วก็เราไปเบรกอะสปอยเลอร์ของเขาก็จะแบบยกขึ้นมาด้านหลังอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวทุกคนลองสังเกตดีๆเดี๋ยวเราจะไปทดสอบเรื่องของการเลี้ยวกันเลย สาม สอง หนึ่ง โอเคอัตราเร่งดีเหมือนเดิมเลย เฮ้ย ทุกคนดูดิการเลี้ยวโคตรคมอ่ะ ผมจะลองแบบไม่ยกคันเร่งดูนะ เอ้ยไม่ต้องยกอยู่ มาเรามาดูกันเลยนะว่าด้านหน้าจะคมขนาดไหน โอ้โหทุกคนดูดิ การเลี้ยวนะโคตรโกงเลยคันนี้ โอ้โห โคตรโกงอ่ะทุกคน การเลี้ยวแบบเลี้ยวโหดมากเลี้ยวดีมากทุกคนคันนี้ คันนี้แหละทุกคนเป็นรถที่แบบโคตรคุ้มอ่ะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะแล้วก็ต้องการรถโหดๆอ่ะก็เก็บดาวเลยนะทำกิจกรรมไม่ยากนะทุกคน เนี่ยหนึ่งวันก็ได้เยอะมากเลยดาว นี่แล้วก็นั่นแหละเอาดาวไปแลก คันนี้นะผมแบบโคตรแนะนำเลย เออแต่ผมสังเกตนะมันมีอันนั้นให้ผมด้วยเป็นลายนะมาดูกันว่าลายของเขาจะเป็นยังไง อืม เป็นเหมือนกับเป็นขีดอะไรสักอย่างนะ แต่ผมจะลองเปลี่ยนสีรถดูว่ามันจะเห็นหรือเปล่าว่าลายเป็นไง อ่านี่ทุกคนลายก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่เป็นเส้นขีดๆแบบนี้นะ โอเค ก็ได้อยู่แหละ แต่ผมจะเอาเป็นสีเดิมของเขาเลยดีกว่า เออเนี่ย ก็ โดยรวมนะคันนี้เป็นรถที่ผมโคตรแนะนำเลย ขับดีมากๆอัตราเร่งโคตรโหด top speed ก็ใช้ได้กำลังดีแล้วก็เรื่องของการเลี้ยวคือแบบโกงสุดๆนะ ใครได้เป็นมือใหม่แล้วก็อยากได้รถดีๆอ่ะก็แนะนำเลยคันนี้รีบเก็บมาเลยนะ การหา การเล่นเกมการหาเงินการฟาร์มตังค์ของทุกคนนะก็จะง่ายขึ้นมากเลยสำหรับคนที่เป็นมือใหม่อ่ะ คันนี้แหละคือรถฟาร์มตังค์ที่แบบผมโคตรแนะนำเลย นี่ก็สำหรับใครที่แบบชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะคลิปต่อไปนะผมก็จะมารีวิวเจ้า เอ็ม สี่ Competition นะก็คือเจ้า บี เอ็ม คันเมื่อกี้แหละ นี่เลย นี่ ก็ฝากทุกคนติดตามผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน วันนี้ผมไปนะ